แจมวิวเคมีดีมาก เป็นอีกหนึ่งเรื่องกับทางช่องวัน 31 นะครับ ที่ทุกคนรอคอยสำหรับละครเรื่องเหมันต์ตะวันรอน ผลงานชิ้นเยี่ยมของค่ายพอดีคำที่หลังจากมาปักหมุดป้อนผลงานกับทางช่องวัน มีละครออกมาทั้งปี ซึ่งค่ายนี้ทำละครออกมาได้ดีมากๆเลยครับ ละครเหมันต์ตะวันรอน เป็นการพบกันครั้งแรกของพระเอกขวัญใจทัพแฟนคลับ แจมรัชตะ ประกบคู่กับนางเอกอันดับหนึ่งของสถานี วิววรรณรส ถึงแม้จะไม่ได้ปล่อยภาพคู่ออกมา แต่ต้องบอกเลยว่า เคมีดีมาก งานนี้การันตีเลยว่า เรื่องนี้สนุกแน่นอน ยังไงก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ ทางช่องวัน 31 ถ้าคลิปนี้มีข้อมูลที่ผิดพลาด ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรานะครับ